หลินเว่ยเว่ยพูดด้วยสีหน้าภาคภูมิใจถ้าข้าเรียนวิชาแพทย์วันหน้าจะต้องเป็นดาวดวงใหม่ของวงการหมอแน่นอนทว่าความทะเยอทะยานของข้าไม่ได้อยู่ตรงนั้น แล้วความทะเยอทะยานของเจ้าอยู่ที่ใดเสียงของเจียงโม่หานดังขึ้นทางด้านหลัง กินจนกลายเป็นด้วงหลินเว่ยเว่ยหลุดปากพูด เจียงโม่หานดูท่าแล้วต่อไปเขาต้องขยันกว่าเดิมเพราะด้วงตัวนี้ไม่ได้เลี้ยงง่าย หลินเว่ยเว่ยหัวเราะแห้งคำพูดนี้ตัดออกเอาใหม่เอาใหม่ นางกระแอมไอแล้วทำท่าทางของเยาวชนยุคสังคมนิยมที่มากด้วยอุดมการณ์และการแสวงหาความรู้อุดมการณ์ของข้าคือการสร้างเมล็ดพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงทำให้ชาวบ้านได้กินอิ่มท้องบ้านเมืองเจริญรุ่งและแข็งแกร่งใต้หล้าสงบสุข เจียงโม่หานอุดมการณ์สูงส่งใช้ได้หรืออาจเป็นเพียงความเพ้อฝันของคนที่ยากจนมาทั้งชีวิตทว่าหากมันเป็นความตั้งใจของนางจริงๆไม่ว่าเขาต้องลำบากสักเพียงใดก็จะพยายามช่วยผลักดันให้นางไปถึงฝั่งฝัน หลินเว่ยเว่ยหันไปมองพี่สาวอย่างไม่สบอารมณ์นั่นคือสีหน้าอะไรของเจ้าไม่เชื่อหรือปีที่แล้วภัยแล้งรุนแรงข้าวสาลีของบ้านเราได้ผลผลิตเกือบสี่ร้อยชั่งปีนี้มีปุ๋ยคอกให้ใช้อาย่างเพียงพอน้ำก็มีรวมกับเมล็ดพันธุ์ชั้นดีที่ได้จากปีที่แล้วการได้ผลผลิตถึงห้าร้อยชั่งก็ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แล้วก็ข้าวโพดอีกปีนี้ถ้าพยายามมากพอก็อาจขึ้นไปถึงเจ็ดร้อยชั่งแต่เป้าหมายของข้าคือ หนึ่งพัน ชั่ง พี่สาวเข้ามาแต่หน้าผากนางไม่มีใครเหตุใดจึงพูดจาเหลวไหลได้เล่า หลินเว่ยเว่ยสะบัดมือนางออกแล้วหันไปพูดกับเจียงโม่หานบัณฑิตน้อยเจ้าคิดว่าข้าพูดจาเหลวไหลหรือไม่ เจียงโม่หานส่ายหน้าคนอื่นอาจจะบอกว่านั่นเป็นแค่ความคิดเพ้อฝันแต่ข้าเชื่อว่าเจ้าไม่ใช่คนพูดจาเรื่อยเปื่อยข้าสนับสนุนเจ้า หลินเว่ยเว่ยทำหน้าตาซาบซึ้งบัณฑิตน้อยชาติก่อนข้าต้องช่วยกอบกู้โลกไว้แน่สวรรค์จึงให้ข้ามาพบเจ้าข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง พืชผลในมิติน้ำผู้วิญญาณเริ่มสุกงอมอีกครั้งแล้วผลผลิตของข้าวสาลีพุ่งไปถึงห้าร้อยชั่งข้าวโพดก็พุ่งไปถึงแปดร้อยชั่งต่อหมู่ดังนั้นเป้าหมายของนางไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน มันสามารถเป็นจริงได้ คนอื่นล้วนเข้าใจว่านางแค่พูดจาเหลวไหลมีเพียงบัณฑิตน้อยคนเดียวที่ยอมเชื่อโดยไร้เงื่อนไขและสนับสนุนนางได้สามีดีแบบนี้ยังจะต้องการอะไรอีก บัณฑิตน้อยเหตุใดเจ้าถึงดีขนาดนี้ทันใดนั้นน้ำตาก็ไหลอาบหน้าของหลินเว่ยเว่ยนางเข้าไปกอดเอวเจียงโม่หานว้าวเอวของบัณฑิตน้อยเล็กจังกอดแล้วรู้สึกดีมากชอบสุดๆฮ่าฮ่า นางเฟิงเดินออกมาจากบ้านแล้วเห็นฉากนี้เข้าพอดี นางจึงรีบหมุนตัวหันหน้าหนีแล้วลากนางหวงที่อยู่ข้างหลังกลับเข้าบ้านฮ่าฮ่า ตอนแรกนางเฟิงยังกังวลอยู่ว่าบุตรชายจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วลวนลามเสี่ยวเว่ยแต่มองจากตอนนี้แล้วใครจะลวนลามใครก็ยังไม่รู้ พี่สาวคนโตทนมองไม่ได้ นางจึงรีบยกมือปิดหน้าที่แดงไปถึงลำคอแล้วเดินออกไปทันที หลินจือเหยียนถือบทความออกมาให้เจียงโม่หานดูหลังเห็นฉากนี้เข้าแล้วก็รีบทำเป็นมองไม่เห็นทันทีข้าไม่เห็นเลยสงสัยว่าข้าจะอ่านตำรานานเกินไปตาจึงเป็นอะไรไม่รู้มองไม่เห็นสักอย่าง เจ้าดำนั่งอยู่ตรงเบื้องหน้าของพวกเขามันเงยหน้ามองคนโน้นทีคนนี้ที่ก่อนจะยื่นอุ้งเท้าไปแต่เจ้านายมันเองก็อยากโดนกอดเช่นกัน เจ้าหงแดงเริ่มพูดเหลวไหลอโยโยกอดกันแล้วหยาหยาหยาจูบกันแล้วอักขึ้นเตียงแล้ว